คุณต้องมองไปในอนาคต ดังนั้นในวิธีการที่จะได้ยุทโธปกรณ์อันดับแรกเลยเนี่ยให้พลเรือนข้างนอก ให้สื่อมวลชน แล้วก็ตัวของทหารเองเนี่ยมาคุยกันเลย ว่าประเทศไทยเนี่ยจะทำยังไง โดยนโยบายของรัฐเนี่ยประเทศไทยเนี่ยตั้งรับอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะไม่บุกใคร เรือดำน้ำก็ไม่ใช่สิ่งต้องบุกนะ เพราะว่าเรือนั้นเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์สำหรับการบุก ถ้ามองว่าประเทศไทยต้องตั้งรับเนี่ยเราจะไม่ซื้อเรือดำน้ำเห็นไหม แต่เรื่องนี้มันไม่มีการพูดไงเพราะว่าผู้บัญชาการก็ตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลย ต่อมาเรื่องยุทโธปกรณ์จะทำยังไง เราก็ต้องลดเมื่อกี้เราลดคนใช่ไหมแต่ว่าลดจริงๆก็ไม่ถึงกับลดมากนะพอลดถึงที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นกลายเป็นเพิ่มกลายเป็นสิ่งหนึ่งแสนอยู่ดี แต่ว่าเปลี่ยนเป็นกำลังสำรองต่างๆที่จะมารองรับเนี่ย มันทหารไม่ได้หายไปนะครับที่บอกทหารไม่มีไม่จริงนะครับแต่ว่ากำลังอาวุธยุทโธปกรณ์จะทำยังไง มันก็ต้องเปลี่ยนเพราะตอนนี้ฉากการรบใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปขั้นหนึ่งนะยุโรปยังตกใจเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสงครามโดรนแล้ว คุณจะทำยังไงอะ ใช่ไหมตอนนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราปล่อยให้กองทัพเขาคิดเนี่ยเราก็จะพบว่าเราเนี่ยช่วงช่วงปัจจุบันนี้เราไม่มีอจยหรืออัตราการจัดที่จะมีโดรนอยู่ตรงไหนเลย เราใช้แบบไปหาซื้อข้างทางอะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการคิดเรื่องนี้มันยังไม่เกิดสมัยที่เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะผมก็พูดง่ายๆผมก็อยู่กับอยู่ที่สำนักงานของท่านพลเอกชวลิต จงใจยุทธเนี่ยแล้วก็มีการสมัยท่านทักษิณเนี่ยก็มีการบอกว่ากองทัพอยากได้อะไรให้บอกมา เราจะไปตกลงกับทางต่างประเทศจะมีการซื้อข้าวซื้อของอะไรต่างๆผมก็แนะนำไปบอกให้คุณเอาขีปนาวุธได้แล้วเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องขีปนาวุธแล้วไกลสักสามร้อยกิโลเมตรได้ไหม เอาแค่ระบบ ระดับยุทธวิธีนะเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะแต่ตอนนั้นขออะไรครับขอปืนใหญ่ลากจูงคือเขาเปิดของเดิมอ่ะเปิดที่ว่าแผนพัฒนากองทัพอ่ะเราบอกตรงนี้มันขาดอยู่เขาเลยขอมาตามที่ขาดไม่ใช่คุณต้องมองไปในอนาคตนี้จะมองไปอนาคตได้ไงเพราะว่าการจะทำอจยหรือการจัดอะไรต่างๆเนี่ยมาอยู่กับของเดิมดังนั้นในวิธีการที่จะได้วิทยุโทปกรณ์อันดับแรกเลยเนี่ยก็บอกเลยว่าให้พลเรือนข้างนอก ให้สื่อมวลชนแล้วก็ตัวของทหารเองเนี่ยมาคุยกันเลยว่าประเทศไทยเนี่ย จะทำยังไงโดยนโยบายของรัฐเนี่ยประเทศไทยเนี่ยตั้งรับอยู่แล้วดังนั้นเราจะไม่บุกใคร ถ้าไม่บุกเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเรือดำน้ำก็ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งต้องบุกนะเพราะว่าเรือนั้นเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์สำหรับการบุก ถ้ามองว่าประเทศไทยต้องตั้งรับเนี่ยเราจะไม่ซื้อเรือดำน้ำเห็นไหม แต่เรื่องนี้มันไม่มีการพูดไงเพราะว่าผู้บัญชาการก็ตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยแล้วผมพูดขำๆสมัยก่อนตอนผมเป็นพันเอกพูดกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเราไปบีบให้คือนั้นเห็นการซื้อว่าเราเหนื่อยอ่ะบอกเราไปบีบให้พ่อค้าฟังดีไหม ว่ามันเขาลบไปยังไงในโลกเนี้ย พ่อค้าจะได้เอาของมาขายถูก ไม่งั้นเขามีของอยู่ในสต็อกสิบอย่างใช่ไหมผู้บัญชาก็เลือกไปแล้วก็ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้อะไปบอกว่านี่เขาลบไปอย่างนี้นะคุณเอาของที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมาได้ไหม เขาผู้บัญชาจะได้ซื้อถูกอะไรเงี้ยนี่ขำๆนะตั้งแต่เป็นพันเอกนะแต่คิดดูแล้วกันว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยังคล้ายๆอย่างนั้นนะคือมันอยู่ที่ผู้บัญชาเป็นการรวมศูนย์ไงตอนนี้เราเปลี่ยน แล้วก็ เหล่าทัพทั้งหมดเนี่ยสามเหล่าทัพเนี่ยให้มันคุยกันได้นี้ก็คุยได้แล้วมันมันขยับมาขั้นหนึ่งแล้วแต่ก่อนคุยกันไม่ได้นะพูดง่ายๆคือว่าไอ้การติดต่อสื่อสารมันไม่ค่อยไม่ค่อยลิงก์กันแต่นี่มีไทยลิงก์แล้วช่วยได้ที่ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต่างเหล่าทัพกันพอคุยกันได้ก็ถือว่าดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ทีนี้เราจะทำร่วมกันยังไง เราที่ช่วงยึดอำนาจเนี่ยเราจะซื้อของจีนของรัสเซียของ สหรัฐของตะวันตกน้อยเราซื้อของจีนรัสเซียมาเสริมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณจะต้องไปจัดระบบการส่งกำลัง เพิ่มไปอีกสองสามสาย มันเปลืองไงแล้วเวลาคุณจะรบคุณจะรบกับใครอ่ะ นะเหมือนกับเราซื้อรถ ซื้อรถมาหลายแบบอยู่ในบ้านหรือว่าเอาหลายมันชิ้นมันแทนกันไม่ได้ไงมันมันมันขัดมันมันเปลือง เอาคุณเอาคุณไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าคุณจะรักจีนรักรัสเซียนะ คุณคุณบอกเลยว่าคุณจะเอามาตรฐานนาโต้ไว้ก่อนดังนั้นมีสองเงื่อนไขคือหนึ่งเราเป็นประเทศตั้งรับสองเอามาตรฐานที่ดีสุดในโลกคือนาโต้พอละ ส่วนใครจะผลิตเราซื้อได้หมดขอให้คุณได้มาตรฐานกันแล้วกันมันก็ไม่ทะเลาะกันใช่ไหมพอตั้งตัวนี้เสร็จปั๊บพลเรือนก็ มาคุยต่างตัวของสื่อต่างๆก็มาคุย มันก็จะได้ราคาตลาด แล้วได้ของที่เหมาะที่จะใช้ณเวลานั้นเพราะมันมีความคิดหลายๆลองคิดระดมกันไงนี่คือหลักการเบื้องต้นพอได้ปั๊บก็มารวมกันโอเคแต่ละเราทัพซื้อจริงแต่ว่าการวางแผนร่วมกันนะเป็นการคล้ายๆจัดหาแบบรวมกันซื้อของไอ้นี่จะต้องวันนี้ต้องเราทำนี้ซื้ออันนี้เราทำนี้ซื้อนั้นเรียงตามลำดับไปโดยที่ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมมากๆถ้ามีส่วนร่วมมากๆสสไม่กล้าตัดสสก็รู้เออเขาเขาผ่านความคิดของประชาชนมาแล้วนี่ใช่ไหมตอนนั้นวิธีการนี้มันจะทำให้มันมันเกิดการพัฒนาด้านการซื้อที่ถูกต้องและเหมาะกับเวลาโดยที่ไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจโดยคนคนเดียวที่เขาอาจจะ คิดแปลกๆอ่ะเช่นบอลลูนเนี่ยอ่ะ บอลลูนซื้อมาทำไมขึ้นไปก็เมาใช่ไหมแล้วก็ขึ้นได้ สามสี่ ครั้งก็ทิ้งอะไรเงี้ยหรือ จี ที อะไรนะสองร้อย สามร้อยจำไม่ได้ละอ่ะซื้อมาแล้วเป็นไงสุดท้ายก็ ไอ้ไอ้โรงงานต้นฉบับก็โดนโดนคดีทุจริตไปแล้วแต่ของไทยไม่มีคดีอะไรเงี้ย มันเสียไปทำไมเรื่องแบบเนี้ยใช่ไหมครับโอเค อันนี้ก็คือจะซื้อภายนอกแล้วข้างในล่ะ ครุภัณฑ์ทั้งหลายข้าวของโต๊ะเก้าอี้ต่างๆข้าวของเนี่ยให้ซื้อออนไลน์หมด โดยทางกลาโหมกระทรวงพาณิชย์อะไรต่างๆเนี่ยได้จัดมาตรฐานเอาข้าวของที่ได้มาตรฐานเนี่ยมาใส่ไว้ในนี้เส้นลวด สายไฟกันแล้วกันสายไฟชื่อเดียวกัน คุณภาพต่างกัน ถ้าสายไฟคุณภาพดีราคาแพงคุณภาพต่ำก็จะราคาถูกก็อยู่ที่หน่วยว่าจะซื้อยังไง ถ้าหน่วยอยากได้ของน้อยคุณภาพสูงเพราะว่าเป็นหน่วยไฮเทคคุณก็ซื้อสายไฟแบบนี้ไงแล้วไอ้ของของแพงแล้วเราก็ เอาคุณภาพดีและของแพงมันจบ แต่ถ้าเกิดเราทำอย่างปัจจุบันก็คือมีการประมูลเนี่ยนะเราจะได้ของ ไม่ดีราคาแพงมันจะกลับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่เพราะมันมีปัญหาเรื่องภายในอะไรก็แล้วแต่หรือว่าทางพ่อค้าก็ต้องบอกว่าโอเคผมต้อง ต้องสงวนไว้ราคาแพงหน่อยนะเพราะว่ากว่าจะตัดเงินได้ตั้งใช้เวลาหกเดือนแต่เนี้ย ไม่ต้องให้ให้หน่วยถือเงินเลย ตัดบัญชีด้วยด้วยเครดิตไปที่กระทรวงการคลังอันนี้ต้องมีข้อตกลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพ่อค้าก็สามารถลดราคาได้เขาก็ขายของได้เขาก็ขอมาแข่งขันกันในในเหมือน Shopee อ่ะใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อให้คนเลือกไปเลย นะครับแล้วก็มันจะไม่มีการไม่มีเงินทอน พอไม่มีเงินทอนไม่มีการทุจริต มันหายไปเลยโดยธรรมชาตินะครับ ทีนี้เราก็ต่อไปว่า ไอ้ที่ว่าจะซื้อมาเนี่ยหลังจากตกลงจะซื้อแล้วแล้วเนี่ยซื้อยังไง ซื้อแบบ offset offset ก็มีสองแบบอันนี้ประชาชนก็พูดเหมือนกันผมพูดมานานแล้วก็คือ ถ้าซื้อวงเงินร้อยบาท ให้ประเทศนั้นมาลงทุนในประเทศไทยร้อยบาท อันนี้คือ offset แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือ offset พร้อม transfer เทคโนโลยีอันนี้เป็นสายของเยอรมนีกับเกาหลีใต้ซึ่งอินโดนีเซียไปใช้ก็คือสมมุติว่าซื้อซื้อเรือรบจากเยอรมัน สมมุติว่ามีสิบสองลำสามงวดนะครับงวดละสี่ สี่ลำแรกเนี่ยซื้อสดๆเลยจากเยอรมันตรงๆเลย นะครับสี่ลำที่สองเราส่งวิศวกรทั้งหมดไปร่วมผลิตที่เยอรมัน สี่ลำที่สาม ผลิตในประเทศไทย หลักการสามงวดแบบนี้อันนี้คือใช้ใช้ทั่วไปนะเป็นสากลแล้วนะครับเยอรมันเยอรมันกับทางเกาหลีใต้ใช้แบบนี้ระบบออฟเซ็ตอันที่สองเนี่ยผมสนใจเพราะว่าเราจะได้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยที่เราผลิตอาวุธโดยการใช้ เทคโนโลยีจากต่างประเทศมานะอันนี้ไม่รวมที่เราจะคิดต่อนะแต่ถ้าเราได้มามันมันไปได้นะครับอันนี้คือวิธีการที่เราจะต้องทำให้ อาวุธเราเนี่ยทันสมัยที่สุดแล้วก็อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยผมไปไกลขนาดที่ว่าทำไมเราไม่คิดถึงเรื่องอวกาศแล้วเพราะว่าเรายิงได้สามร้อยกิโลเมตรแล้วไง นะครับไอ้ไอ้อาวุธปกติทางทางยุทธวิธีแล้วเนี่ยลองคิดต่อซิว่ายิงขึ้นทางทางดิ่งเนี่ยทำยังไง ซึ่งก็พลเรือนเนี่ยเขาคุยกับทางอินเดียแล้วมีความร่วมมือแล้วทางทหารควรจะมีไหม พื้นที่ของทหารเนี่ยมันมีพื้นที่สำหรับยิง ปล่อยจรวดได้พูดง่ายๆเพราะเราอยู่ตรงอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรคล้ายๆกันนะมันเหมาะกับการยิงจรวด คุณมีฐานยิงสำรองไหม แล้วเราขอเทคนิคเทคโนโลยีในการควบคุมอวกาศกับคุณได้ไหมแลกกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องต่างๆแบบนี้ถ้าเราถ้าเรามีเราก็จะสามารถที่จะใช้ดาวเทียม ที่เป็นกึ่งทหารก็ได้นะครับ หรือใช้ของพลเรือนก็ได้แต่ว่าเรามีจรวดที่เชื่อมได้เนี่ยระบบนี้จะทำให้เรามองเห็นสนามรบทั้งหมดพูดง่ายๆคือเรามีตาอยู่บนอวกาศถ้าเรามีตาอยู่ในอวกาศ ประเทศรอบๆที่จะมาลุกรานเราเนี่ยเราเห็นหมด เหมือนกับที่ปัจจุบันยูเครนรัสเซียก็สู้กันเนี่ย ยูเครนได้ข้อมูลจากสหรัฐที่มองเห็นว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน ห่างไกลเป็นพันกิโลก็มองเห็นเราจำเป็นต้องมองเห็น ถ้าเรามองเห็นได้ปั๊บไอ้ไอ้คำที่พูดว่าบีมนิสิเบตของกัมพูชายิงแล้วหนีไปเนี่ยให้คุณหนีไม่รอดหรอก อันนั้นคือดาวเทียมก็คือมันวันวันต่อวันนะนะ อย่างน้อยคุณผมรู้คุณไปอยู่ตรงไหนหรือมันมีระบบสารสนเทศก็คือเรามีระบบที่จะปล่อยคลื่นอย่างเขาใช้ Starlink อ่ะของอีลอน มัสก์เนี่ยมันปล่อยไอ้อินเทอร์เน็ตมาได้ ถ้าเราเชื่อมได้หรือว่าเรามีของเราเองหรือเชื่อมกับ Starlink ได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาโดรนขึ้นไปลาดตระเวนแล้วก็มองทั้งพื้นที่ได้ ใครเป็นศัตรูเราเราขึ้นไปอยู่บนบนเหนือฟ้าเขาเลยระดับที่เขายิงไม่ได้ประมาณ หกเจ็ด กิโลเมตรลอยอยู่บนนั้นแล้วก็มองเห็นให้หมด ทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้เราสามารถชนะสงครามได้เห็นไหมครับดังนั้นเทคโนโลยีจากอุตสาหกรรมประเทศเนี่ยต้องไปไกลถึงระดับอวกาศให้ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนทั้งโครงสร้างเลยใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนทั้งโครงสร้างเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายไง มันก็ต้องเปลี่ยนที่ พรบ จัดระเบียบกระทรวงกลาโหมซึ่งผมก็ไปร่างแต่สมัยพรรคประชา พรรคก้าวไกลแล้วล่ะไปนั่งคุยกันว่าจะทำยังไงกันดี มันโดยพื้นฐานเนี่ยเปลี่ยนให้พลเรือนอยู่เหนือกองทัพมันฟังดูแล้วก็มันก็มันก็เหนือเหนือป่ะเพราะว่าบางทีพลเรือนเองเนี่ยอย่างอย่างปูตินนี่เป็นพลเรือนอยู่เหนือกองทัพนะ แล้วพลเรือนอยู่เหนือกองทัพนี่ดุมากเลยมันอาจจะเป็นระบบเผด็จการก็ได้เราจึงไว้ใจไม่ได้นะครับแต่ว่าคำพูดหลักการเนี่ยคือให้รัฐบาลเนี่ยอยู่เหนือ
ครับ
อยู่เหนือของกองทัพซึ่งเรื่องนี้มันเป็นคำพูดในสมัยจีนนะโบราณแล้วถ้าถ้าท่านในประวัติศาสตร์มีนักประวัติศาสตร์อยู่ในในช่องนี้เยอะที่เขาบอกว่าอะไรนะบูเนี่ยไปสู้ยึดพื้นที่บุญปกครอง นะก็มีเขาก็จะมีอะไรนะข้าราชการฝ่ายจองหวนจองหวนบูจองหวนบุญใช่ไหมแล้วก็คือมีข้าราชการสองฝ่ายแต่งตัวคนละสีอะไรเงี้ยนี่คือหลักการในสมัยตั้งแต่โบราณทีนี้มันทำยังไงมันก็คือให้ตัวของ
ครับ ครับ
กองทัพไทยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเดิมเขาตั้งไว้สำหรับเป็นคณะเสนาธิการร่วมแล้วตั้งแต่โบราณแต่พอดีมันมีสงครามเย็นเขาเลยตั้งเป็นกองบัญชาการก็เลยมีผู้บัญชาการสูงสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพซึ่งเรื่องนี้ไม่ควรจะมีและต่างชาติเขาก็ไม่มีผู้บัญชาการจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดสงครามเมื่อเกิดสงครามดังนั้นมันจะเป็นคณะเสนาธิการร่วมและเวลาจะเกิดสงครามเนี่ย จะตั้งใครขึ้นมาก็ สมมติว่ามีกรณีของกัมพูชาเนี่ยมันต้องตั้งพลเอกขึ้นคนหนึ่งดูแลตลอดทั้งแนวและพลเอกคนนี้ควรจะต้องให้สภารับรอง โดยคณะเสนาธิการร่วมเนี่ยเอาชื่อมาเสนอเสนอนายกหรือว่าถ้าเกิดสงคราม ของเราเนี่ยอาจไม่ถึงสงครามแค่พิพาทเสนอรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ไปเสนอเข้าสภาเอาคนนี้ไปคุม นะครับแล้วคนนี้ก็จะคุมได้ทางพื้นที่นี่คือตัวอย่างที่ว่าให้พลเรือนเนี่ยมาดูแลการเคลื่อนย่งเคลื่อนย้ายทหารการยึดเคลื่อนย้ายกำลังเนี่ยเป็นเรื่องพลเรือนหมดไอ้การศึกไอ้การศึกเนี่ยเลิกที่ให้ผู้พันเนี่ยเป็นคน ประกาศได้ให้เปลี่ยนเป็นคณะรัฐมนตรีประเดี๋ยวนี้มันติดต่อสื่อสารได้โทรศัพท์ถึงกันแป๊บเดียวใช่ไหมครับเรื่องต่างๆที่มันทำได้ได้ง่ายนิดเดียวแล้วก็ตัวของ ทหารเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยจะทำยังไงดีเพราะว่าตัวของทหารเนี่ยบางทีมัน ร้องเรียนหรือว่ามีปัญหาเรื่องของงบประมาณเนี่ยก็มีเจรทหารทั่วไปซึ่งอาจจะมาจากสภาก็ได้ นะครับเพราะว่าของสหรัฐเนี่ย เจรทหารทั่วไปหรือ Inspector General เนี่ยมาจากสภาเลยแล้วก็มาคุมคุมทหารอีกทีหนึ่งนะครับไม่เป็นการเป็นการตรวจสอบเช็คกัน balance กันตอนนี้ ไอการที่เอาพลเรือนเนี่ยหรือสภาเนี่ยมาดูแลทหารเนี่ยมันจะทำให้ระบบงบประมาณก็ดีหรือวิธีการทำงานต่างๆก็ดีเนี่ยมันเป็นไปอย่างสอดคล้องไงมันไม่ไม่เป็นแบบเป็นรัฐอิสระพูดง่ายๆนะครับ โอกาสที่จะมียึดอำนาจก็ลดไปเดี๋ยวนี้ก็ไม่ยึดอำนาจแล้วก็ใช้กฎหมายนะครับแต่ว่าเรากำลังพยายามจะมองว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่รัฐธรรมนูญเลยไหมให้หน้าที่ทหารเนี่ยจำกัดอยู่เรื่องของการรบอย่างเดียวเรื่องของแนวหน้าอย่างเดียวแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องของ ชายแดนจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นตำรวจตระเวนชายแดนไหมเป็นคนดูแลแล้วถ้าเกิดมีเหตุเนี่ยทหารค่อยมา เป็นแค่หน่วยเคลื่อนที่เร็วมาดูแลเขาเดี๋ยวนี้ทหารดูแลทุกเรื่องมันก็ไปเกี่ยวข้องกับกรมนใช่ไหมมันก็ควรจะเปลี่ยนรูปเป็นแบบของ ทบวงความมั่นคงมาทูมาตุภูมิไหมเพราะเรื่องก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาติอะไรต่างๆหรือว่าเรื่องชายแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องพลเรือนทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งทหารก็ไม่ชำนาญทหารควรจะเป็นรบมากกว่าอย่างนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือเรื่องของสินทรัพย์ที่มีการบอกว่าเอ๊ะข้าวของสนามมวยสนามกอล์ฟอะไรต่างๆเป็นยังไงจริงๆมันมีเยอะมากกว่านั้น พื้นที่ทหารเนี่ยผมแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือ อาณาเขตที่เขาที่ตั้งเขาอะอย่าไปยุ่งเขาปล่อยเขาไปอันนี้ได้จากกรมธนารักษ์นะทหารเองไม่มี ทหารเองไม่มีไม่มีที่ทหารมันไปที่กรมธนารักษ์ขอเข้ามาอันที่หนึ่งอันที่สองพื้นที่ฝึกอันนี้ก็ขอมาอันนี้ก็ต้องสำรวจให้ชัดเจนว่าคุณใช้แค่ไหนใช้ให้เต็มที่อย่าน้อยถ้าน้อยเนี่ยมันจะ มีปัญหาตอนหลังเอาเอามาใช้ไม่ได้ให้เต็มที่ แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือกรมธนารักษ์เนี่ยดูแลไม่ได้ก็ฝากให้ดูแล ถ้าฝากให้ดูแลตรงนี้ มันแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นข้อพิพาทอาจจะเป็นนโยบายของรัฐบาล อาจจะอยากให้ให้ประชาชนไหมถ้าให้ก็ให้ไปแค่ไหนแค่นั้นแล้วตัดตัดขาดเลยอย่าอย่าเป็นเรื่องพิพาทแล้วที่เหลือทั้งหมดเนี่ยถ้ามีประชาชนอยู่คุณต้องเช่า แล้วทหารเนี่ยสามารถเรียกเรียกคืนได้เมื่อจำเป็นอันนี้ต้องมีข้อดำเนินการให้มันชัดเจนแต่สิ่งที่มันได้ก็คืออย่างนี้ครับสมมุติว่าเรามีมีหน่วยงานมีอะไรต่างๆที่เป็นไอ้ข้าวของต่างๆเหล่านี้ สนามมวยสนามกอล์ฟต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ที่หน่วยหน่วยหน่วยนั้นๆนะครับหรือสมัยก่อนที่ผมอยู่เนี่ยจะมีสถานีวิทยุของทหารในจุดนั้นจุดนั้นแต่หน่วยทหารอื่นเนี่ยที่ไม่มีวิทยุเนี่ยจะไม่ได้ตังค์ มันจะได้เฉพาะหน่วยนั้น ไอ้หน่วยนั้นก็จะรวยกับหน่วยอื่น เรารวมการได้ไหม รวมการก็ทำเป็นสองทางก็คืออาจให้ของนอกมาบริหารเลยไหมหรือให้เป็นองค์การมหาชนของกลาโหมนั่นแหละเป็นคนดูแลแต่ว่าใช้มืออาชีพเข้ามาดูแลโดยทุกอย่างต้องรวมการระบบอัตโนมัติหมดการซื้อข้าวของอะไรต่างๆจะไม่ใช่การจดด้วยบัญชีทุกอย่างอัตโนมัติอัตโนมัติหมดเช่นอ่ามันมีโรงแรมทหารเขามีโรงแรมอยู่โรงแรมให้มาปั๊บเนี่ยใครเข้ามา จะมีส่วนลดส่วนลดอะไรนะแล้วแต่ไม่ว่ากันแต่ว่าค่าใช้จ่ายหรือว่ากำไรต่างๆเนี่ยรวมการเอาไปให้อยู่ สามสี่ส่วนอย่างนี้หนึ่งครึ่งหนึ่งเลยไปสวัสดิการระดับพันโทลงไปให้สวัสดิการเต็มที่มันจะกลับไปตรงที่ว่าจะเอาหนังสือเอาเงินที่ไหนไปส่งเขาเรียนหนังสือเอาเงินที่ไหนไปซื้อประกันเอาเงินเท่าไหร่ไปไปช่วยเขาเวลาที่เขาเสียชีวิตลูกหลานเขาเป็นยังไงเงินประกอบอาชีพจะเป็นยังไงนะเรื่องนี้นะครับอันที่สองก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศว่า ให้มีการวิจัยพัฒนาเรื่องนี้ยังไงมันต้องมีให้เขาไม่งั้นมันไปไม่เร็วใช่ไหมครับอันที่สามเหลือแล้วเนี่ยมาซื้ออาวุธ นะครับส่วนอันที่สี่ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคืนไปที่หน่วยทุกหน่วยเลยทุกระดับเพื่ออะไรครับเพื่อจะเหมือนกับที่เราปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีอัตราของงบประมาณในการซื้อโดรนเพราะเรายังไม่ตั้งงบประมาณ แต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยจะทำยังไงมามีเงินตรงนี้มาช่วย เรียกว่าเงินแก้ปัญหา ส่วนผมก็เขียนว่าเป็นเงินบำรุงบำรุงหน่วยกันแล้วกันเป็นเงินแก้ปัญหาของหน่วยอะไรก็ได้แต่คุณต้องทั้งหมดเนี่ยจะต้องเสนอเป็นเงินนอกงบประมาณเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ในงบประมาณประจำปีมันเป็นเงินนอกงบประมาณที่ต้องมีการคุม แล้วก็เป็นตรวจสอบโดยสภา แล้วก็เช็คโดยกรมบัญชีกลางโดยสำนักงบประมาณ นะครับว่าคุณใช้อะไรสมมุติว่าคุณจะไปไอ้เงินเงินเงินบำรุงหน่วยเนี่ยสมมุติว่าเอาเอาง่ายๆเลยคุณจะไปเลี้ยงผู้ตามบัญชาคุณ คุณเอาบิลมาจบเอาบิลเนี่ยส่งไปให้กรมบัญชีกลางจบไง มันก็โอเคคุณคุณใช้จริงไง มีเงินเท่าไหร่คุณก็ว่ากันไปสิแต่ว่าเป็นเงินที่ยืดหยุ่นมากไม่ไม่ใช่ว่า จะต้องมาทำเรื่องทำราวอะไรวุ่นวายให้เป็นการเฉพาะไปเพราะว่าต่างมันต้องมีความยืดหยุ่นในการใช้เงินนะครับ หรือว่าจะซื้อโดรนตอนนี้ถ้าเกิดเหตุปั๊บทุกคนรวมเงินตรงนี้ทั้งหมดเลยเอามาซื้อโดรนทันทีเลยแล้วก็ส่งบิลไปให้กรมบัญชีกลางจบเห็นไหมครับนี่คือภาพรวมในการจัดรูปกองทัพตั้งแต่กำลังพลทำยังไงเปลี่ยนรูปแบบหมดเลยนะ ทั้งระบบเลยนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เปลี่ยนการจัดซื้อจัดหาแล้วรวมถึงการ เรียกว่าซื้อเข้าซื้อของข้างใน มันแตะเงินไม่ได้เลยเห็นไหมครับ ไม่มีผู้บัญชาคนไหนแตะเงินได้เลยมันหายไปหมดในในระบบ ตัดเงินกับกรมบัญชีกลางกับส่วนกลางหมดเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็มาคุมด้วยตัวของพลเรือนอยู่ในกองทัพเนี่ยแหละคือคณะเสนาธิการร่วมนะครับคณะเสนาธิการร่วมเนี่ยตัวของนายกตอนมีสงคราม รัฐมนตรีกลาโหมตอนที่ยาปกติแล้วมีฝ่ายฝ่ายเสกองทัพเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยเขาส่วนผบทบปัจจุบันหายไปไหนเพราะปัจจุบันเนี่ยอาจจะกลับไปเหมือนเดิมก็คือเป็น พูดพูดว่าเหมือนต่างประเทศก็ได้นะครับก็คือว่าเป็นทบวงกองทัพบกทบวงกองทัพเรือทบวงทัพกองทัพอากาศ ก็ มาอยู่เป็นฝ่ายที่ว่าสนับสนุนเพราะว่าต่อไปเนี่ย ตัวของการสั่งใช้กำลังทั้งหมดจะเห็นว่าอยู่ที่รัฐบาล ส่วนการเตรียมกำลังก็คือการฝึกศึกษาเอาให้เก่งเนี่ยอยู่ที่เหล่าทัพ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการส่วนแต่ว่าการจะซื้อจะหายังไงก็ต้องใช้วงเงินการถือออกมาของเหล่าทัพโดยที่ว่าเขาเนี่ยถือก็จริงแต่เขาไม่ได้จับเห็นไหมฮะมันมันขึ้นระบบส่วนกลางหมดเลย สุดท้ายเลยข้าวของต่างๆที่มีอยู่ในสินทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยมาบริหารซะเพื่อจะไปดูเรื่องของสวัสดิการอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของเงินทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็มาดูเรื่องการวิจัยพัฒนาดูเรื่องการซื้ออาวุธแล้วก็ดูเรื่องของการเงินฉุกเฉินที่เราเรียกว่าเงินบำรุงหน่วยเนี่ยก็คือเงินแก้ปัญหาให้กับหน่วยเขาในทุกระดับนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร